สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นะครับหุ้นไทยก็มีให้ชมทุกๆวันวันละ 4 รอบนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้ มีอะไรมาฝากบ้างนะครับมีอะไรมาฝากบ้างครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะมันทำไมเป็นอย่างนี้ นะครับสักครู่นะครับ โอเคนะโอเคนะมองเห็นอยู่เนาะเนี่ยเนาะครับ89นะครับ789เน้นที่7เน้นที่8กับ9นะครับ82 28 83 38 84 48 85 58 86 68นะครับ9 9 2 2 9 9 3 2 9 9 4 4 9 9 5 5 9 9 6 6 9นะครับ ส่วน7นะครับถ้า7มาก็จะคู่กันกับ4 5 6นะครับ ยุงเข้ามา4 5 6หลายตัวเลยเนี่ยเดี๋ยวจะจัดการก่อน เข้ามาผ่านด่านตั้ง 3-4 ด่านยังเข้ามาได้เลย มันได้กลิ่นเลือดคงหอมดีเนาะ <laughs> กินเลือดหรือกินอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าไม่เคยเอาเลือดเข้ามาไว้ในนี้เลย นะครับ ครับ ส่วนมากจะไปหากินข้างนอก <laughs> เลือด ไม่ได้เอามาไว้จะกินในนี้หรอก นะครับตามนี้นะครับ ครับโอเคครับ สีแดงนะ เอา ในกรอบนี้นะครับเป็นที่9 9 9ไปเรื่อยไปวิ่งนะครับตามนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับส่วนชอบก็นำไปใช้นะ สูตรที่9นะครับครับ9เป็นหลักเลย ครับโอเคครับตามนี้เลยครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ จดไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วหุ้นไทยเที่ยงนะครับ ขอขอบพระคุณ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จน มั่นคง มั่งคั่ง มั่งมีครับ ครับโอเคครับ ครับ